สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เขยหล้ามาโผล่อยู่ช่องบ่าวไก่พี่น้อง
ไปซ่อมรถพี่น้องเอ้ย สบายดี
มื้อนี้บ่าวไก่เพิ่นสิพาไปซ่อมรถพี่น้อง รถอันนี้นะมันอยาก
เบรกอยู่ค่ะแท้
มันอยากดีด บ่ได้อยู่นะเบรกอะ แต่มันอยากดีด มื้อนี้เฮาสิไปซ่อมรถพี่น้อง รถไถนี่แหละ ยางรั่ว ยางในรั่ว ตีนหน้า ไปกับบ่าวไก่สองคน เพิ่นว่าเพิ่นสิจัดเอง ก็ปล่อยให้เพิ่นจัดไป เฮามันยังบ่ชินปานใด ที่แท้จับรถไถมาเป็นปีแล้ว แต่ยังบ่ชิน พู้นแหล้วไปซ่อมอยู่กับบ้านนาโมงน้อยพี่น้อง
นาโมงน้อย
บ้านนาโมงคือกัน แต่ว่าอยู่บ้านนาโมงน้อย ฟาก
ต้องข้ามห้วยอีก
ไป
ข้ามห้วยไปอีกพี่น้อง
ฟากห้วยไป ฟากขัวไป ตอนนี้อยู่บ้านเฮาก็อากาศก็ฮ้อนอบอ้าว
อันนี้แล้วคือรถเปิดประทุน
เออ รถเปิดประทุน รับแอร์ธรรมชาติเต็มๆ
แอร์ธรรมชาติ
ทางเขาก็เปิดประทุนครึ่งหนึ่ง ทางเฮานี่เปิดประทุนหมด
โช้คนี่นิ่มนิ่มพี่น้อง
นิ่มบ่
ช่วงล่างนี่นิ่มเลย
นิ่มโป๊กบ่ นิ่มโป๊ก บ่แม่นนิ่มอันนุ่มเด้ นิ่มโป๊ก ไคแต่ว่าฝนบ่ตกทางบ้านเฮามันก็เลยไคแน่ แต่ว่าข้าวนั่นแหละมันสิเป็นไปทางใหม่ โอ้ นิ่มขนาด
นิ่มบ่
นิ่มขนาด เบิ่งกันไปยาวๆ พี่น้อง ทางยัง
ฝนตกได้เถีย
เออ คืออยู่ มื้อวานนี่ก็คือเนาะ มื้อวานนี่ก็พี่น้องเอ้ย ฟ้าฮ้องฟ้าแตก ลม สุดท้ายบ่มีฝน มืดกว่านี้อีก มื้อนี้ก็มาอีกแล้วเด้ มืดนี่ 3-4 มื้อเลย ตกมาแน่กว่าเนาะ
ฮะ
ว่าให้ตกมาแน่กว่า
ตกมาแน่กว่า
เออ นาก็แห้งหมดเลย
ข้าวก็สิออกอะไรล่ะ ออกฮวงมาเลยพี่น้อง
มาแล้ว
มีน้ำนี่ก็ไว้
บ่ได้เกี่ยวเด้
บ่ได้เกี่ยวแล้ว
คันตกมาอีกเทื่อนึงแฮงๆ ก็
ได้ไปขอข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
ขอจักสิขอทางใดแล้ว ทางใดก็สิมีให้อยู่บ่ คันหยุดนะ เดี๋ยวพี่น้องถามบ่าวไก่ก่อน คันหยุดนะกดออกหรือบ่
แม่น
กดตัวกลาง
สีแดงหั่นแหละ กดสีแดงหั่นแหละ กดสีแดงอยู่กดออก ไปลุง
ไปทางใด พาลูกสาวไปโรงเรียน
โอ้
อันนี้ลุง มื้อวานนี้เพิ่นไปตัดไม้ให้ ไปทางใดลุง มีแต่หลานๆเนาะ มีแต่ลุง มีแต่หลาน พากันไปโรงเรียน พาเอาเมียได้บ่าว เอาลูก พาลูกไปโรงเรียน
เอาได้บ่าวหล้า เขยหล้าสิได้ลูกไปโรงเรียนน่ะ ส่งลูกไปโรงเรียน
โอ้ย ยังเหิง ยังเหิง ยังเหิงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยังบ่พร้อม จักเหิงบ่เหิงแล้วไปเรื่อยๆ พร้อมมื้อใดก็มื้อนั้น แต่ตอนนี้อย่าเพิ่ง ใจเย็นๆ
หาเงินก่อนเนาะ
เออ หาเงินก่อน มีลูกมาก็มีเงินให้ลูกก็ยังไคได้เฮ้ย พอได้ไปโรงเรียน พอได้มีเงินซื้อขนมขนม เดี๋ยวสิอายหมู่ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดบ้านใน แล้วก็นั่นก็คือเฮือนบ่าวไก่หลังที่ 2
เรื่องเฮือนแล้ว ไปเลย
เกือบขิดหัวพี่น้องเอ้ย ใจเย็นๆเลยเรา รถอันนี้มันอยากดีด
เดี๋ยวเอาเสื่อก่อนพี่น้อง
เออ เดี๋ยวเพิ่นไปเอาเสื่อก่อนพี่น้องเนาะ ได้เสื่อมาแล้วพี่น้อง เสื่อเพิ่นกะทีมสโมสรดัง มักบ่ทีมนี้หรือว่าแนวใด
มักสุดใจ
โอ้ มักสุดใจ สุดใจพี่น้อง คือซิตี้ เรือใบสีฟ้า แมนซิตี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้บ่
แม่นๆ
ชื่อเต็มนะเนาะ
แม่น
ชื่อเต็มแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่เขยหล้านี่มักสเปอร์
สเปอร์
ตอนปีนี้จักได้ที่เท่าไหร่ ที่ 6 หรือที่ 7 นี่แหละ
เอาเฟือง
อันนั้นก็คือบ่าวกับ ตอนนี้เฮาบ่ได้ไปเอาเฟืองพี่น้อง
เออ
ไปซ่อมรถก่อน เออ เฟืองน่ะกายมาแล้ว
เออ
ตอนนี้เอารถไปซ่อมก่อน แล้วมาจึงเอาเฟือง อันนี้ก็คือเฮือนป้าแท็ก
ไปจอดรถ
เอารถไปซ่อมป้า นี่เด้
เฮ็ดหยังกิน
โอ้ หมึก อาหารทะเล ป้าเพิ่นมักกินแต่อาหารทะเล บ่แม่นแนวนั้นเราสิว่า หมู่บ้านนี้แหละบ้านนาโมงก็สิประมาณนี้พี่น้อง
มักที่สุดก็คือนักเตะเควินเดอะบอย
เควินเดอะบอย
เควินเดอะบอย
มันอยู่ในแมนซิตี้นี่บ่
แม่นใส่เสื้อเบอร์17
เบอร์17 ถ้าแม่นว่าเป็นนักเตะก็มันเป็นไอดอลเนาะ
ไอดอล
เราเป็นไอดอล
แม่
เควินเดอะบอย เฮานะมักที่สุดก็คือว่าและนักเตะดัง อยู่กับบาร์ซ่าก็คือเมสซี่
ไป เอฟซีที่ย้ายมาเรือใบดิ
ได้แล้วยังผ่านมาอยู่ทีมเจ้า
เออ
แต่ว่าจะสิย้ายปีนี้หรือปีหน้าเรื่องฟุตบอลปาไปก่อน
เออบาย
ตอนนี้เฮาฮอดครัวเลยพี่น้องฮอดครัว โคเล็กของก็เปิดไปวางปีนี้แหละ เปิดไปช่วงเดือนยังเนาะลืมเลยแหละ
กุมภาเอ้ย
เดือนยังบ่ช่วงดำนาแล้วบ่หรือยังบ่ได้ดำนา
ยังพันดำนะ
ยังบ่ได้ดำเปิดโคมือนึงแหละมือที่สองแหละ
เดือน
เฮาดำนา
พฤษภาแหละเปิดครัวนะ
ประมาณนี้แหละ
เดือนพฤษภาคือเดือนหาอะไรเนาะ
เจ้ามาถ่ายอยู่ได้เนาะ
ถ่ายอยู่ไปเบิ่งไปเบิ่งย้อนหลังพี่น้อง
บ่าวไก่เพิ่นมาถ่าย ไปเบิ่งย้อนหลังได้ คลิปชื่อคลิปวันนั้นได้จำได้อยู่บ่
คือคลิปไว้ฉลองเปิดสะพานใหม่
เขาไปค้นหาได้พี่น้องในช่องบ่าวไก่ฉลองเปิดสะพานสะพานผมผ่านมาเมื่อกี้นี่
สาวภาษาเล่ากับขัวพี่น้องไก่เขียนภาษาเผ่าภาษาไทย
คันไทยนะสะพานเนาะคันภาษาบ้านเฮานะพี่น้องภาษาลาวบ้านเฮานะเอิ้นครัวได้
ขัว
เอิ้นครัวบ่แม่นว่าสะพานฝนสิห้ำเฮาบ่จักเบา
ห้ามเนาะ
ห้ำก็ห้ำโลดเนาะ
สมัยตะกี้นี่มีงูใหญ่อะพี่
มีงูใหญ่โอ้
งูใหญ่ คอยมาแต่
เคยเห็นบ่บ่าว
เคยเห็น
โอ้
โตใหญ่เลยนะซ้ำคนนี่แหละ
งูนั่นไดงูหยังอะน่ะ
มันเลื้อยข้ามจากน้องมาข้ามไปใส่หวยนั่น
โอ้มองนี่เลยบ่
มองนั้นเลยแล้วเริ่มจนเบรกรถนี่เนาะจะไปบ่ได้ให้งูเลื้อยผ่านก่อน
โอ้ โอ้งูหยังกะวะ
บู๊กัน
แต่มันบ่ได้เฮ็ดหยังเฮาบ่
บ่แบบ
โอ้
เพิ่นมีเจ้าของนะมีเจ้าของบ่เห็นหยังเฮาบ่เห็นหยังเพิ่น
งูเขาเจ้าที่
มันเจ้าที่แหละ
งูเจ้าที่
มันบ่อยเพิ่นบ่ให้เห็นทุกคนดอกบ่คนดอก
แล้วแต่ผู้สิเห็นเนาะ
แล้วแต่ดวงเฮานะแล้วแต่กรรมเฮา
แล้วแต่ดวง จักว่าจักดวงหรือจักหยังแหละแล้วแต่ บางทีมันก็เป็นเรื่องบังเอิญ
จนข่อยขี่รถจักร มอไซค์น่ะ จนได้จอดเลยเนาะ บ่กล้า
ว้าย บ่กล้าแล้วเฮ้ย
โอ้ย ตกใจ
ถ้าแม่นข่อยนี่ย่านจอดรถแล่นอยู่ คันได้โตส่ำคน
เฮ้ย ข่อยจนได้เสียได้
มาผู้เดียวนี่
อวยรถ กลับได้ มาผู้เดียว มาแล้วมันมาฟัง
กลางคืนอีก
กลางคืนประมาณ 6 โมงกับกลางคืน
โอ้ย 6 โมงแลงนี่
ตัวหลัว ประมาณ
โอ้ ตอนหัวแลง
6 โมงกว่าเนี่ย มืดนะ ประมาณมืดๆ นั่นแหละ
6 โมงกว่า หรือว่า 18 นาฬิกาครึ่งพี่น้อง ปานน่ะเห็นเฉยเนาะ ออกเร็วขนาด
งูเจ้าที่พี่น้อง
งูเจ้าที่
คู่มื้อนี้บ่เห็นแล้ว
คู่มื้อนี้ก็บ่เห็นแล้วแหละ ย้ายไปแล้วแหละ เพราะว่าคนมันหลายเลย ผู้สาวน้อยไปโรงเรียน บ่าวไก่พากให้แซวให้พี่น้อง
เอาไก่ลงระหว่างเลยพี่น้องเอ้ย ย่านลูกสาวหล้าเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่าเจ้าเราไก่มาก่อนเลย ไปบ่
หมู่บ่
บ่แม่น
คือบีบแตรแป่งๆ ไป ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง
ใช่ คนตั้งเข้าเนาะพี่
ทางหน้าคืออีหลี ตกมาโลด เอาจนน้ำแตกแกงพุ้น นี่แหละคือบ้านนาโมงน้อย บ้านนาโมงคือกัน แต่ว่าเอิ้นบ้านนาโมงน้อย
แยกออกมาอีกบ้านหนึ่งพี่น้อง
แยก
แต่เวลามีหยังมีงานมีการก็ลงวัดลงวาก็ไปอยู่โฮม ตุ้มโฮมอยู่บ้านเดียวกัน
ตุ้มโฮมบ้านเดียวกัน เพราะว่าบ้านเดียวกันเนาะ
บ้านเดียวกัน
เพราะว่าอยู่บ้านนาโมงน้อยยังบ่ทันได้มีวัดเด้ คันเขาเจ้าเฮ็ดวัดนะ
ไผ่พงศธรนะ คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกัน ร้านประจำเฮาอีก อันนี้ก็ร้านที่เฮาเคยมาประจำ มอเตอร์ไซค์เฮามาประมาณ 30 เทื่อเลยครับ ล่าสุดก็วานซืนนี่ จอดนี่บ่ เดี๋ยวลงรถก่อนพี่น้อง
ฮอดร้านช่างพี่น้องเอ้ย
ร้านเฮามาประจำพี่น้อง เห็นแต่เพิ่นตลอด
<laughs> ร้านประจำของบ้านนาโมง
ร้านเดียวในบ้านนาโมงเนาะ
อันเดียวในบ้านนาโมง
แต่กี้มีร้านสามสี่ร้านบ่เขาเจ้านะ
ตะกี้มีสามร้านพู้นแหละ
แล้วเขาเจ้าหนีบ่
สองร้าน อยู่ในสามแยกนี่ น้องแต้มของเขาเจ้าขายเฝอนะ ร้านหนึ่งของไอ้ค่ายตอนนั้น แล้วก็ร้านที่สองก็อยู่ในบ้านของไอ้เขาไอ้แหน่นเด้ ของสาวแพงนะ แต่แกอยู่กับแฟนเก่าเพิ่นแหละ แล้วก็ร้านที่สาม ของไอ้โบ แยกย้ายไปเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ เหลือแต่ร้านนี้ผู้เดียว
ยังเหลือแต่ร้านเพิ่น
ร้านนี้ร้านที่ 4
ร้านเปิดใหม่บ่ แล้วก็เป็นเจ้าประจำอีก
ก็บ่ใหม่นะ เฮิงเติบเลยเนาะ จักปีเลย
4 ปี 5 ปีแล้ว
4-5 ปีเลย
นี่
แต่พวกนั้นก็ไป 4-5 ปีแล้ว
มันวานมันลุกเข้าไป
บ่ได้หัวจ้า
คือว่ามันแวบ แต่ว่ามันเอาบั้งสูบเข้าไปบ่ได้
มาสูบเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าสิฮั่วหรือบ่ฮั่ว
เติมเบิ่งก่อนพี่น้อง บ่ได้สูบ บ่แม่นลองสูบ
เออ เติมก่อน
เออ เติมเอา
เติมลมก่อน
เติมลม ว่ามันฮั่วบ่ หรือว่ามันบ่ฮั่ว หรือมันแห้งซื่อๆ มันแวบซื่อๆ บ่ หรือจั่งใด แล้วก็วานนี้แก่ไม้หนักแน่
โอ้ รถช่างเองเลยเนาะ เบิ่งคักเลย
รถเจ้า อันนี้บ่ ผู้รถสิเฮ็ดนะ โอ้โห เพิ่นประดิษฐ์ขึ้นมาเองเด้นี่
ว่าอยู่ ลงรถช่างอยู่แล้ว
ขี่ได้แล้วนี่ โอ้โห
ขี่ได้แหละ เออ ยังแต่เบรกเนาะบัดนี้
โอ้ ยังครบเครื่องเลยบ่ เอ้า มันใส่ตัวเดียวเลยบ่เนี่ย มันบ่หักบ่
บ่แล้ว
ว่าแล้วตัวนี้มันก็รับน้ำหนักเนาะ
บ่ได้ ท่อได้นะ
เออ ตัวพี้เนาะ อันนี้ท่อเนาะ ตัวพี้ผมรับน้ำหนัก เป็นช่างลิดเลย รถรุ่นจิ๋ว ข้อยละว่าเป็นตาคา หัวเข่าขึ้นมาฮอดหน้าก็ได้
คว่ำดู
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เดี๋ยว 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 เอาเหล็กอันนี้ไว้เพิ่นก่อนจังนะ รถมีคานหรือบ่มีนี่
บ่มี
โอ้ย เท่ได้ เป็นตาขี่สบาย
ขี่คัก
เออ เป็นตาขี่คักอีหลี มันพอดีช่วงมือเฮาเด้
เออ
มันบ่ได้จ่อบ่ได้ไกล มันคล้ายๆ ทรงแบบรถตัวผู้
เออ
อันนี้นะ ต่างแต่ว่ามันน้อยซื่อ เพราะว่านี่เด้ อันนี้มัน
คิงรถหยังเฮ้ยนี่นะ หรือคิงรถคลิกบ่ เออ
เจียวได้
ยังบ่ทันได้เฮ็ดแต่สีได้ ยังบ่ทันแล้วได้เฮ็ดสีได้
เออ
แต่ว่าแค่ขี่ได้ก่อน
ขี่แล้วลองเบิ่งซื่อ บ่ทันเฮ็ดสีมันได้
เฮ็ดสี เฮ็ดเอาตาใส่พร้อม มันจังอันน่ะ
ยังบ่ทันได้เฮ็ดแล้วนะ พอได้เทสมันก่อน
ไม่ ตอนนั้นเจ้าจอดคือบ่ได้ปานนี้ ข้อยจอด
ตกลงว่าบ่ฮั่วพี่น้องเอ้ย แต่ยางมันอ่อนหลายก็เลย
ยางมันอ่อน
เออ สิจอดเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
บัดกู
นี่แหละสิจอดคอ
แต่กูบ่เห็นก็สิได้ใช้
จอดคอตัวนี้พี่น้อง เพราะว่ามันสิขาด เดี๋ยวแก่หนัก มันสิบ่ได้เด้ แก่เข่านี่บ่ได้เลย
ตา
ส่วนคลิปนี้ก็จบลงเพียงส่ำนี้นะพี่น้อง ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากกดติดตามด้วยพี่น้อง
ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งเนาะ โดย ช่องทุกๆ ช่องใน โดย ครอบครัวของเฮา
โดย
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
สบายดี